ดีเดย์เปิดบริการแล้วแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่ง มุ่งคุ้มครองผู้บริโภคจากพิษการซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ตรงปก โดยโฆษกศาลยุติธรรมย้ำฟ้องออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่จำกัดวงเงินมากน้อย เน้นเก็บหลักฐานการสั่งซื้อส่งศาล พร้อมติดตามความคืบหน้าคดีได้ สิบสอง ชั่วโมง โดยทางธนาคารกรุงไทย ร่วมพัฒนาช่องทางการยื่นฟ้อง ตามสโลแกนความยุติธรรมที่เข้าถึงง่าย โดยพิธีเปิดงานในครั้งนี้เป็นการจัดตั้งแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่ง ตามแนวนโยบายของการบริหารศาลยุติธรรมของประธานศาลฎีกา ภายใต้สโลแกนความยุติธรรมที่เข้าถึงง่าย ที่ด้านหนึ่งจะมุ่งส่งเสริมการดำเนินคดีเพื่อยกระดับการคุ้มครองผู้บริโภคให้ครอบคลุมถึงการบริโภควิถีใหม่ เช่นการซื้อสินค้าออนไลน์ซึ่งตามปกติแล้วผู้เสียหายสามารถที่จะเดินทางมายื่นฟ้องต่อศาลเพื่อให้มีการชดใช้ได้ แต่ในการยื่นฟ้องคดีแพ่งตามหลักจะต้องยื่นฟ้องต่อศาลในภูมิลำเนาของผู้ขายที่จะเป็นจำเลย หรือที่มูลคดีเกิด ขณะที่การซื้อขายออนไลน์อาจมีกรณีที่มีความเสียหายเป็นเงินจำนวนไม่มาก สำหรับขั้นตอนของการยื่นฟ้องคดีซื้อขายออนไลน์สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของศาลแพ่ง เริ่มสร้างบัญชีผู้ใช้งาน โดยเลือกประเภทผู้ใช้งานสำหรับประชาชน ลงทะเบียนเข้าใช้ หลังลงทะเบียนแล้วเลือกล็อกอินเข้าสู่ระบบ ยืนยันเงื่อนไขการใช้งาน และเลือกเมนูคดีซื้อขายออนไลน์ พร้อมกรอกรายละเอียดคำฟ้อง ประกอบด้วยข้อมูลโจทก์จำเลย ข้อมูลคำฟ้อง พร้อมแนบเอกสารหลักฐานการซื้อขายสินค้านั้นๆสำหรับการยื่นฟ้องสามารถทำที่ไหนก็ได้ ขั้นตอนการยื่นฟ้องของแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ในศาลแพ่ง ใช้ระบบศาลอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบในทุกขั้นตอน มีขั้นตอนที่สะดวกรวดเร็ว ง่ายต่อผู้บริโภคที่ได้รับความเสียหาย ไม่ต้องเดินทางมาศาล ไม่ต้องมีการกรอกกระดาษเอกสาร อีกทั้งผู้เสียหายสามารถติดตามความคืบหน้าได้ใน สิบสอง ชั่วโมง นับตั้งแต่การยื่นเรื่องเข้ามา ซึ่งถือว่ารวดเร็วในการพิจารณาคดีในขณะนี้อย่างมาก